สวัสดีแชทสวัสดี YouTube สวัสดีพี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ตอนนี้นะครับเวลา ตอนนี้เวลา6 โมงนะครับ เห็นเนาะ อันนี้คือเวลา6 โมงถามว่าทำไมกูยังไม่นอนใช่ไหมเรื่องมันมีอยู่ว่าคือผมนอนไปแล้วผมเผลอหลับด้วยนะครับตอนนี้เพิ่งตื่น ใช่ครับคือเมื่อก่อนผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่า อะไรวะ เกี่ยวกับชุดนอนผมจำได้เกี่ยวกับชุดนอนผมว่าอะไรเขาพิมพ์ประมาณว่าแบบว่าผมใส่ชุดนอนตัวเดิมติดกันหลายวันอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนานมาแล้วนะครับว่าประมาณว่าแบบว่า เกี่ยวกับชุดนอนเหมือนกันบอกว่าทำไมต้องใส่ชุดนอนทำไมไม่แบบว่า feel เหมือนกับกลับมาจากไปเที่ยวแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้มั้งผมก็ลืมไปแล้วนานละอะไรอย่างงี้ <laughs> ผมก็ว่านั่งคิดว่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้เพิ่งตื่นหรือว่าไม่ได้อะไรคือผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วผมมาใส่ชุดนอน ใช่คืออีกอย่างมันก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับ คือแบบ คือถามว่าแขนสั้นกูก็มีเนี่ยอยู่แค่นี้เองนะแขนเสื้อแขนเสื้อดำเสื้อดำผมก็มีนะครับแต่ว่ามันธรรมดาเกินไปว่ะ เดี๋ยวอ๋ออีกหน่อยอาจจะเห็นผม ใส่ชุดนักศึกษามานั่งเล่นเกมนะใส่เนคไทให้ด้วยเอ้าแต่งตัวเรียบร้อยเลยเฮีย <laughs> หรือว่าเอาชุดรอดอดีวะ ใส่หมวกด้วย <laughs> อะไรอย่างงี้นะครับมันก็คือพวกมึงก็ล้อกูมากว่ากูอ่ะกูเพิ่งตื่นมาอัดไม่นะครับคือผมอาบน้ำเสร็จละเพิ่งมาอัดเพิ่งแบบว่าอาบน้ำเสร็จก็มาอัดแต่วันเนี้ย เพิ่งตื่นของจริงฮะ เพิ่งตื่นของจริงวันเนี้ยล้อเลยคลิปเนี้ยเพิ่งตื่นจริง <laughs> สัตว์ เราตื่นเช้าแล้วนะประเด็น6 โมงอีเวลาเป๊ะๆเลย6 โมงไอ้สัตว์วันนี้นะครับร้านค้ากันดีกว่าเหมือนเดิมไป โห ถือว่าดีนะครับแต่ว่า <coughs> จะรีแล้วดูมึงดูดิอ่ะเฮ้ยมันรีกี่โมงวะ มันรี7 โมงเหรอท่านผู้ชมเพิ่งรู้นึกว่ารีตี 5นะครับแม่งรี7 โมงไอ้เหี้ยเพิ่งรู้นี่เพิ่งรู้จะสังเกตเห็นนะครับว่าภาพมันรู้สึกว่ามันชัดขึ้นถูกปะเพราะว่าผมเล่นกลับมาเล่น 1,400แล้วกันนะครับ 1,440 1,080ถามว่าทำไมไม่เล่น 1,200แล้วมันบางทีผมจะเปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆนะครับถ้ามัน work ก็จะเล่นต่อถ้ามันไม่ work ก็กลับไป 1,200เถอะ นะฮะก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเหมือนเดิมฮะเวลาเนี้ย6 โมงเนี่ยบางคนนะครับ กำลังจะแบบลืมตาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน ไปมหาลัย นะฮะส่วนเราก็นั่งเล่นเกมอยู่บ้านนะครับ ก็นั่นแหละครับ หลายคนเนี่ยคงบอกว่าเรียนจบแล้วมัน อยากเรียนจบ อยากจะทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั่น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่คิดอย่างนั้น แต่พอมาอยู่จุดนี้จริง ๆ แล้วอ่ะผมรู้สึกว่า กลับไปเรียนเถอะนะครับ กลับไปเรียนจะง่ายกว่า จะมีความสุขกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ก็เรื่องจริงนะฮะใช่พูดเยอะเกินไปนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ย ฝากกด sub กด Like ให้ด้วยนะครับ พูดดังไม่ได้นะคลิปนี้พูดเบานะคลิปเตือนไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ไม่ลั่นนะครับ คลิปนี้ขอพูดแบบว่ากระซิบแบบ ขอโทษครับอะไรเงี้ยกูไม่อยากใช้คำว่าขอโทษครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนแม่ตีเหี้ยเช้าเนี่ยมันเช้าแล้ว นะครับไปดูกันในเกมดีกว่า
A few moments later.
มาครับแชท แน่นอนว่า map เนี้ยผมเล่นเป็นตาที่สองแล้วกันนะครับ ก็ถามว่ารู้เรื่องรู้อะไรบ้างไหมก็ยังเออเอออยู่นะครับแม่งหรือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ ผมเล่น Sova นะครับฮะอะไรนะ
Where we go?
you can go bang for bang อย่างงี้ป่ะ <laughs> ขอเป็นเกมไม่ดีสำหรับเราก็พอ มันขอจูนก่อน <coughs> จูน
I got some more.
Don't miss me too much.
Cutting their vision.
Scanning ahead.
Our spike's down. Reloading.
Oh fuck.
Spike down A.
Reloading.
โอ้
Reloading.
เชี่ยมันทำได้ไงอ่ะ ฮะ ฮะ โชว์ไปเลยหน้าเพื่อน
Last player standing.
ฮะ
NT NT.
เออจริงเว้ย
Revealing area. Defeated.
ไม่โดนเพื่อน
Take flight.
เจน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 
Enemy spotted A.
มันดอเพื่อนสวยคม
Reloading.
One enemy remaining.
โอ้อื้อ
Thrifty.
สวย
Oh no.
เป็นดอฟรี ครับ
I guess they're fancy.
Ron. Enemy mark.
ตัวนึงเลยหน้า
Gonna fall back here.
Reload.
Feeling sight.
Revealing area.
Enemy spotted A. Next. Here.
What the fuck?
Slowing them down.
ไป ไม่รู้เข้าใจกูแพนก่อนไม่รู้แหละ
One link one.
Reloading.
Spike planted.
I refreshing.
Here.
Shock dart.
One enemy remaining.
ไม่เอามีเหี้ยเลยวะแจ๋ววะท่านผู้ชมแม่งแจ๋ววะ
Enemy marked.
Back in a flash. Have one of these.
Scanning ahead.
Back like I never left.
โอ้ยเหี้ยเจ็ดไอสัตว์
Spike down B.
โอ้ชิบหายไว้ว่าจัด
Last player standing.
โอ้โหบิมเอาให้ว่ะตอนนี้เดี๋ยวแม่บิมไม่เอาหมดเลยไอ้เหี้ย
Right here.
เข้าซ้ายหน่อยปะพาหน่อยดิ
Refreshing.
โอ้โหกูว่าอะไรเย็ดแม่มึงดูมันให้ยิงกูดิ
Spike down A.
มึงดูมันยิงกูดิไอ้เหี้ยมึงดูมันยิงกูนั่นคือข่มแท้
Who are we to disobey?
Don't miss me.
Enemy tag.
เฮียเป็ดมันใจโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
I am the hunter!
Sorry โอ้ยเฮียโดนเพื่อนไอ้สัตว์
Revealing area. There they are.
Drop in a smoke.
เดี๋ยวล็อกมิด
Have one of these.
Last player standing.
I have the spike.
Spike down A.
Reyna, Reyna, why you lurking?
Find the weakest link.
Go fight, go fight.
Kick 'em in the shin.
เฮีย
Enemy marked. Right here. Right here.
สวย
Reloading. Be right back.
One tower.
Revealing area.
เอาไอ้เชี่ย
Oh, three here.
Face your
โอ้โหเย็ดเท่ไปเถอะเพื่อนจะอยู่ไว้เสียเวลา
Last player standing.
<laughs>
My territory, my rules.
เพื่อน
Have them. Dominate. Reloading.
Thank you.
Reloading.
ไอ้เหี้ยมันใจร้อนนะมันใจร้อนอะ
Take flight.
Dropping smoke. Line them up. I'm going in.
มันจะเคลียร์ยังอ่ะ
Scanning ahead.
These.
They found my wire.
Felix, Felix.
Multiple enemies. B.
Spike I am the hunter!
One enemy remaining.
สวย ผมมั่นใจนะครับผมเลยไม่เล่นกับมันเฟสอะผู้มั่นใจเลยไม่มั่นใจมาก
No peeking.
Spike down mid.
Revealing area.
เฮียแกนเฮียเนี่ย
One enemy remaining.
สวย
Reloading.
ยิงกันเฮียไป
Flawless.
สวย
Like
อ่าฮะ
Scanning ahead.
One enemy remaining.
That was their best. Huh. All right.
ว่านะครับท่านผู้ชม
It's my
ผมคงต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับจังหวะเนี้ยมันไม่โดนสักเม็ดมันโดนไปกี่2 เม็ด กูวิ่งยิงแทบตายโดน2 เม็ด แหมไอ้เหี้ยเดียวคนอื่นนะไอ้สัตว์นู่นอ่ะร้อยหลาไอ้เหี้ยวิ่งยิงโดนอ่ะไอ้เหี้ยทุเรศ
Spike planted.
Scanning ahead.
Reloading.
Found them. Enemy down.
Here, catch!
Take flight.
Last player standing.
ยึดแม่โคตรพ่อโคตรแม่แท็บไอ้สัตว์
Shock dart.
Someone is A.
Deploying drone. Enemy marked. Right here. No more.
เย็ดแม่เอ้ยปืน เจ็ดต้องซองเพื่อน
Spike down A.
Dropping a smoke. Reloading. There. Have one of these.
โหแสบจัดเลยเดนล็อก สวย
One enemy remaining.
That's three.
Come down, come down, come down. Come down, come down, come down.
Right here.
ครับ
30 seconds left.
ว่าพลาดเดาเนี้ยมึงเชื่อกูป่ะท่านผู้ชม ดูเชิงมันดิ
Last player standing.
โอ้โหเกือบ ได้ครบมึง
Back like I never left.
Oh, fuck.
I am the hunter!
Spike down A.
เจโลเจโล
One enemy remaining.
โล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 
Cutting their vision.
สวย
Your life won't go to waste.
เฮียแล้ว อุ้ยอุ้ยทัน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 โอ้ดีดีดีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
Revealing area.
บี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 
My territory.
เชียบ้าจัด
My rules.
Shot down.
Doing a thing. No peeking.
Got it. Out.
มันยิงกูเป็นแบบ
Spike down mid.
เหี้ย
Still in sight.
สวยครับ มันไม่รู้ตัว อ๋อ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 
Last player standing.
บิมโลเพื่อน
One enemy remaining.
เอาตายแล้วใช่ไหมนั่นแหละครับใจเย็นไป มันไม่รู้ตัวนะครับ
Spike planted.
สวยเฮียไปบิมแบบ บิมมั่นใจมากแชท คือบิมแบบแพ็ก
Revealing area. There they are.
One minute.
Shot down.
My eyes are down.
Oh fuck. Link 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 link.
โหลบังแดะ
One enemy remaining.
สวย
No more to oppose us.
Defenders win.
Balance เว้ย
โอ้ยเหี้ยมีปากปะวะไอ้
I'm not tired.
เหี้ยเอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยสัตว์
Are you?
ที่หลังพูด
เฮ้ยแต่เกมนี้ผมก็พูดนะคุณผู้ชม เกมนี้ผมก็พูดบ้าง พูดน้อย แต่ต่อยหนักแล้วกันนะครับ ยินดีกับชัยชนะเฮ้ยน้องไม่นอนเหรอวะ โอ้โหน้อง น้องน้องกูตอบกลับไงอะมีน้อง FC นะครับ ที่ตื่นเช้าเช้านะครับ 6:43 นาที น้องเขาก็ยังไม่นอนนะครับ Accident สอบซะด้วยว่างๆมาแบกกูแน่ <laughs> ตอนนี้บวกมา17แล้วกันนะ สกอร์ก็ไม่ได้ดีหรอกครับ มัน map เหี้ยๆไง แต่ก็เจอพี่ชาย ใจร้อนนะเมื่อกี้พี่ชายใจร้อนโหยลั่นจัดเลยชอบอะแบบเนี้ยกูชอบนะ เปิดไมค์เอ้ยจบเกมด่าลั่นลั่น <laughs> ไม่หาดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันจนจบนะแล้ว สุดท้ายก็ขอบคุณพี่ชายตามเมื่อกี้นะครับที่มาแบกผมแล้วก็มาสร้างสีสันให้กับคลิปนี้นะครับ นะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม